เคล็ดลับของคนดวงดี วันนี้ณัฏฐ์มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกับทุกคนค่ะ ถ้าหากคุณรู้สิ่งนี้ดวงของคุณจะดีขึ้นทันที โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินสักบาทค่ะ เรื่องของดวงเป็นอะไรที่ใครๆหลายๆคนมักจะค่อนข้างให้ความสำคัญนะคะ ถ้าพูดคำว่าดวง ใครหลายๆคนมักจะมองว่าดวงนั้นเนี่ยจะเป็นผู้ถูกกระทำซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ดวงเราดีชีวิตก็จะดี ดวงเราไม่ดีชีวิตเราก็จะเจอแต่ปัญหา ดวงเลยกลายเป็นแพะรับบาปไปซะหมด แต่นั่นอยากจะบอกอย่างนึงค่ะ ในมุมของนักโหราศาสตร์ค่ะ ดวงของเราคือผลจากการกระทำของเรานั่นเอง คราวนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณอยากจะเปลี่ยนดวงของคุณ มันมีวิธีค่ะ และวิธีนั้นคุณสามารถทำได้อย่างแน่นอน ถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นคนที่ดวงดี อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณต้องทำ นั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องรู้จักความรู้สึกของเราอย่างแท้จริง การที่เราอยู่กับจิตใจของเราอย่างแท้จริง ช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้และอยู่กับสภาวะจิตภายในของเรา การที่เรานั่งสมาธิ การที่เราทำบุญต่างๆ การที่เรามีจิตใจจดจ่ออยู่กับความดี สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานั้นเกิดสภาวะของอารมณ์ที่มันเบาๆ สบายๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังนึกอารมณ์แบบนี้ไม่ออก ณัฏฐ์อยากจะให้เพื่อนๆลองนึกแบบนี้ดูดีไหมคะว่าอะไรกันที่ทำให้เรารู้สึกนั้นมีความสุข เวลาที่เราได้แบ่งปัน หรือเวลาที่เราได้ทำอะไร หรืออยู่ในสถานที่ใดแล้วเรารู้สึกเกิดความรู้สึกเบาๆ สบายๆในหัวใจ อย่างเช่น เวลาตอนที่ถ้าหากว่าใครชอบไปทะเล แล้วเราได้ยินเสียงคลื่นที่ซัดเข้ามา เราได้ปะทะกับลมทะเลที่อยู่ตรงหน้าของเรา เสียงต่างๆ ลมต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราใจของเรานั้นเบาๆ สบายๆ หากใครชอบไปน้ำตก เราจะได้ยินเสียงของน้ำไหล แล้วก็มีบรรยากาศที่อบอุ่น ที่มีความชื้นของกลิ่นน้ำปะทะเข้ามาในจมูกของเรา ความชื้นต่างๆที่อยู่รอบตัว ไอเย็นๆจากความชื้นนั้น ส่งผลทำให้ส่งผลทำให้ความรู้สึกสดชื่นเกิดในหัวใจของเรา แต่ถ้าหากว่าใครที่ชอบไปทำบุญ การที่เราได้ถวายปัจจัย การที่เราได้ถวายสังฆทาน การที่เราได้ถวายวิหารทาน การที่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นกำลังสร้างประโยชน์ให้กับคนหมู่มาก ความปิติในหัวใจ ความที่มันเบาๆสบายๆ แค่เราคิดถึงก็ยิ้มได้ ความรู้สึกเหล่านี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าความเบาๆสบายๆ ถ้าหากว่าเราอยู่ในอารมณ์แบบนี้ คุณเชื่อไหมคะว่าอารมณ์ตรงนี้แหละค่ะ ที่เราความทำความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำดีในเขตของศาสนาใดๆก็แล้วแต่ การที่เราเสียสละในบางอย่าง แล้วให้อะไรในบางอย่างเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม โดยที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องได้อะไรกลับมา อานิสงส์เหล่านี้ค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะนำพาพลังดีๆมาหาตัวเรา คุณของพระรัตนตรัย ฉัพพรังสีของสมเด็จพระพุทธเจ้า ความดีของสิ่งต่างๆ ความเมตตาของพรหมเทวดาจะส่งพลังกลับมาให้ตัวเรา ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เจ้ากรรมนายเวรเขาจะไม่สามารถเข้ามาหาเราในช่วงนี้ได้ค่ะ ฉะนั้นเรื่องดีๆเนี่ยจะปรากฏกับเราอยู่เสมอ แล้วเรื่องที่จะทำให้เราทุกข์ใจปวดหัว เรื่องเหล่านี้จะไม่มีวันเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะความดีเกาะอยู่ในหัวใจของเรา อานิสงส์ต่างๆนั้นเกาะอยู่ในความดีของเรา ทำให้เรานั้นมีความเบา สบายๆ ลองสังเกตดูนะคะเพื่อนๆว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังมีความสุขเพื่อนๆจะร้องไห้ไหมคะ ถ้าหากว่าวันนี้เรากำลังหัวเราะเราจะคิดถึงเรื่องที่เศร้าๆได้หรือเปล่า อารมณ์ของเราค่ะ เขาจะจดจ่อเพียงแค่อารมณ์เดียว นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเรานั้นอยู่ในอารมณ์ที่เบาๆสบายๆ และนึกถึงความดีของเรา สิ่งที่เราเคยทำ ความดีต่างๆนั้นจะเข้ามาหาเรา ไม่ต่างอะไรจากกฎแรงดึงดูดค่ะ ถ้าหากว่าเราคิดดี พูดดี ทำดี และเราเชื่อมั่นในสิ่งดีๆ พลังต่างๆนั้นก็จะกลับมาหาเรา และนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ สัจจิตตปริโยทปนัง ขอให้ท่านทั้งหลายจงรักษาใจของเรานั้นให้บริสุทธิ์แจ่มใสและมีความสุขไว้เสมอ นี่คือหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา นี่คือวิธีที่จะทำให้ดวงของคุณดีขึ้น วิธีที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงดวงดาวของคุณได้ เปลี่ยนแปลงโชคชะตา และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆลองทำแบบนี้ดูค่ะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำ ให้อยู่ในอารมณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลา ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ลองพิสูจน์ดูค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ